สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ก้องห้วยไร่ทนไม่ไหว หลังเวียร์จดทะเบียนสมรส นักร้องชื่อดังเคลื่อนไหว หลังเวียร์จดทะเบียนสมรส ทำเอาวงการบันเทิงสั่นสะเทือน เมื่อเวียร์ ศุกลวัฒน์สวมแหวนวิกกี้ และระบุข้อความว่าเคยทำแต่ในหนังในละคร ในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรทุกกำลังใจและแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคน ขอบคุณ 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 ทุกๆคนนะครับ อ้าว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action และก่อนอื่น ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ได้จดทะเบียนสายฟ้าแลบกับสาวนอกวงการอย่างวิกกี้ด้วยนะครับ ซึ่งล่าสุดนั้นก้องห้วยไร่ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่เวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นจดทะเบียนสายฟ้าแลบโดยงานนี้ก้องห้วยไร่ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่านึกถึงตอนที่ผมไปจดทะเบียนสมรสกับ ถาคณิตที่ไปจดทะเบียนที่เขตสายไหม พนักงานมองหน้าผมและมองไปด้านหลังและถามว่าถ่ายรายการอะไร ฮ่าฮ่าฮ่ายินดีด้วยนะครับเฮีย ขอขอบคุณข่าวจากไวรัลฟีดโปรครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ